วันนี้ พามาอัปเดตที่สวนลำไยนะครับ มาดูพ่อพันธุ์หลักนะครับ ลูกชายเจ้ายอดวิชานะครับ โอ้ ยอดวิชา ยอดแสนชัย ครับ เทามงคลนะครับเพชรนำโชค เฉียวปัด ส่วนแม่นี้เป็นแม่ดำใหญ่นะครับ ลูกสาวยอดแสนชัยนะครับ ดูจัดนะครับ เนี่ย จ่ายลูกดีนะครับ โอ้ นี่นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ไก่หนุ่มขึ้นใหม่นะครับ มาดูเทพ เสือดาว มณีแดงนะครับ แม่เป็น เทามังกรแม่แดงนะครับ หลังสุดๆครับตัวนี้ สนใจทักมาครับ เห็นแล้วนะครับตีหลังแตกหมด123 24นะครับ เต็มล่างก็จะ25ครับ แห แม่เขาตอนนี้ผสมกับยอดวิชาอยู่เพชรนำโชคนะครับ แม่นี้จ่ายลูกดีนะครับเทามังกรแม่แดงครับ หักมาครับ ใครชอบ
สี่ตัวมันทำเลย
เหลือประมาณนี้นะครับชุดสวนลำไย
นู่น นู่นตัวนะ
ชอบตัวไหนสนใจทักไม่มีกักแบ่งทุกตัวครับ ตัวนี้ประดูเทพหลังเขาธิดาสวรรค์นะครับชุดนี้ ไก่สาวตัวละ9ใบแดงนะครับ สนใจทักมาครับสวยๆ โอ้ตัวนี้ลูก
เนี่ยกะ
แม่ดำใหญ่
<laughs> เนี่ย
เนี่ยครับ
ลูกเขาไอ้พุ่นนะไอ้ดำพุ่นนะ
ยอดวิชา แม่ยอดแสนชัยนะครับแม่เป็นลูกสาวยอดแสนชัยแม่ดำใหญ่แม่หลักที่นี่นะครับตัวนี้ กระดูกโครงสร้าง พ่อพันธุ์หลักที่นี่ครับลูกชายเจ้าโชคชัยนะครับ โชคชัยสักกลินเทากองบินซุปเปอร์แมน VIP นะครับ ลูกชายเจ้าโชคชัยนะครับ พวกนี้แม่เป็นหลังเขาที่ดาสวรรค์นะครับ มีเหลืออยู่
หนึ่งสองสามสี่ตัวเนี่ยนะ
4ตัวนะครับ ชุดนี้ ประดูเทพ เสือดาวมณีแดงกับ หลังเขาที่ดาสวรรค์นะครับ เพชรนำโชค ต่อสิงโตบวกเพชรนำโชคนะครับ ไก่หนุ่ม สนใจทักมานะครับ ชอบตัวไหน เอาปากกามาวง ราคาเบาๆ
ตัวนี้จะร้อยใหญ่หน่อยนี่นะ
เนี่ยครับ สวยครับ ไก่หนุ่ม ไก่สาว ไก่สาวเก้าใบแดงนะครับ ไม่รวมส่ง ราคาเบาๆครับ ไก่หนุ่ม14ใบแดงไม่รวมส่งนะครับ ชุดพัฒนา นี่ พ่อพันธุ์หลัก โชคชัยสกลินทองกองบินซูเปอร์แมนครับ จ่ายลูกดี ชุดสวนลำไย ตัวนี้กำลัง กระทง นี่นะครับประดูเทพ บวกหลังเขาธิดาสวรรค์นะครับ 4ตัว สนใจตัวไหนทักมานะครับ ราคาเบาๆครับ ชุดสวนลำไยฝากติดตามด้วยครับ